ปวดมากนะโยมสองข้างเลยปวดแบบอยากจะทุบหัวเข่าจริงๆ10 กว่าปีเลยนะ
ค่ะ
สองกล่องก็เริ่มดีรู้สึกว่าเดินดีเดินไม่ค่อยเสียวนะ
ค่ะ เห็นหลวงพ่อบอกว่าเวลาที่ช่วงเช้าๆไปเดินบิณฑบาตจะมีอาการทรมานมากๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่หลวงพ่อ
ค่ะค่ะ
จากช้าๆนี่จะจำวัดแล้วลุกขึ้นมาจะเดินลำบากก็ดีขึ้นหัวเข่าก็ยังกรึบกรึบอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็ดีขึ้นแต่ข้างนี้ยังดังอยู่นะ
ค่ะค่ะ
ข้างนี้ก็ค่อยชั่วแล้ว
อ๋อ
เข่าสองข้างเนี่ยปวดเลยปวดประมาณ2
ค่ะ
เดือน
ค่ะ
ผมก็รู้แล้วว่าเข่าเสื่อมซองแรกเลยนะครับผมทานก็มีความรู้สึกว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับซองแรกเลยตั้งแต่ซองแรก
อือ
ก็ดีบูลนี่ก็ทดลองดูด้วยตัวเองเนี่ยก็ถือว่าให้คุณภาพเนี่ย
ค่ะ
ถ้าให้มา100ผมก็ให้เต็ม100อะครับ
โอ้โฮ
คือไม่มีว่าจ้างแน่นอนเอาศักดิ์ศรีเป็นประกันนะครับ
อ๋อ
ปวดเข่าค่ะ ปวดมันจะปวดมาเป็นระยะ ตอนนั้นมันก็ปวดไม่ค่อยแรงค่ะ
ค่ะ ค่ะ
พอมานานๆเข้ามันก็เริ่มปวด มันก็เริ่มบวมทำยังไงดีเนาะเขาก็แนะนำให้ผ่าให้ไปฉีดก็คิดดูก่อนประทับใจที่ว่าเขาดีจริง
ค่ะ
ๆ ค่ะ ถ้าไม่ดีจริงก็คงไม่กินแล้ว จะได้ไม่ต้องทรมานเหมือนเราที่เคยปวดมาแล้วอะดีอะเหมือนกับเราอะได้เข่าได้ขาเราคืนมาเงี้ย
อ๋อ
พี่โชคดีคิดว่ามันเป็นเหมือนบุญของพี่อะที่ได้มาเจอดีบูล
อืม อ๋อค่ะ
มันเป็นบุญจริงๆแต่ถ้าใครอยากรู้ว่ามันดีแค่ไหนอะต้องลองดูจริงๆปวดตั้งแต่หน้าขาค่ะล้าวไปที่ขาหนีบแล้วก็ล้าวไปที่มดลูกแต่ว่าไปหาคุณหมอคุณหมอบอกว่าต้องตัดมดลูกทิ้งแล้วก็
อืม ค่ะ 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 อื ม
ผ่าสะโพกอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่3 เพื่อที่เพราะว่าขาเริ่มอ่อนแรงแล้วพี่ก็เดินไม่ได้แล้วพี่ฟังเปิด
ค่ะ ผ่าสะโพกอืม
YouTube ดูพี่ได้ยินคนพูดว่าปกติผมเดินไม่ได้
อะฮะ อือฮึ
ตอนนี้ผมออกมาวิ่งได้เหมือนเดิม
อืมค่ะ
พี่ก็เลยรีบหันไปดูว่าเขาทำอะไรเหรอเขาอะไรเขาก็บอกว่า
อ๋อเขาทำอะไรอืมคือเป็นอาการเหมือนเราใช่ไหมคะ
ค่ะใช่แล้วเขาก็อายุเยอะกว่าอายุเยอะกว่ามากแล้วเขาก็บอกว่าเขาว่าทานดีบูนหลังจากว่าเขาบอกทานดีบูนพี่ก็ตั้งใจดูว่าดีบูนคืออะไร
อือฮึๆ อ๋อค่ะ
ค่ะ
หัวเข่านี้มันบวมเป่งเลย
ค่ะ
แล้วก็เดินลำบากรู้สึกจะ3 ปี
เป็นมา3ปีเนาะ
ครับเขาถามว่าลุงผ่าไหม ก็เมื่อมันปวดมากๆ ก็แล้วแต่หมอจะทำเพราะว่าผ่าก็ผ่าใบนัดผมก็ไม่กล้าเอาออกมาดูกลัวจะถึงวันนั้น มาเจอดีบูนเคยกินอาหารอื่นมาเยอะแล้วก็ยังไม่มั่นใจนะครับข้อซองที่3ซองที่4เอ๊ะไอ้ที่บวมเราอ่ะทำไมมันยุบยุบตอนนั้นเคยโทรไปหาคุณปุ๊กว่ามันจะดีตั้งแต่กล่องแรกนะคิวไทย
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือกล่องหนึ่งมันมี5ซองนะ
ค่ะ
เออใช่จริง ๆ ด้วย
อ๋อใช่จริงๆด้วย
พอเจอ5ซอง
ค่ะ
เออดีขึ้นทีนี้ปวดข้างในแทบจะไม่มีแล้ว
อยากได้ดีบูลของแท้ฟังคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง Channel ดีบูลคุณปุ๊กนะคะ ผลิตภัณฑ์ดีบูลนะคะ ตอนนี้ที่เรียกได้ว่ามาแรงมากๆนะคะ หากใครได้เล่นโซเชียลนะคะ ก็จะคุ้นหน้าคุ้นตาบุ๊กอยู่แล้วล่ะนะคะ ทางช่องทาง YouTube และก็ Facebook นะคะ ซึ่งตัวบุ๊กเองนะคะ เป็นคนที่มีเคสเยอะที่สุดในประเทศไทยแล้วนะคะ แล้วลงพื้นที่จริงนะคะ ลูกค้านะคะทานผลิตภัณฑ์ดีบูลนะคะ ผลิตภัณฑ์ดีบูลนะคะ ช่วยในเรื่องอะไรนะคะ ก็คือช่วยในเรื่องปวดข้อปวดเข่านะคะ กระดูกทับเส้นปวดสะโพกร้าวลงขาปวดหลังปวดไหล่นิ้วล็อกกระดูกพรุนนะคะ ภาวะที่เกี่ยวกับกระดูกเสื่อมนะคะ ดีบูลช่วยฟื้นฟูได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็ถ้าท่านนะคะ เห็นผ่านหูผ่านตามาเยอะแล้วแหละนะคะว่ามีหลายๆเคสนะคะออกมารีวิวว่าสินค้าดีจริงนะคะซึ่งสินค้าตัวนี้นะคะดีมากๆเลยนะคะแล้วนะคะวันนี้นะคะบุ๊กจะตอกย้ำนะคะว่าเมื่อเรามั่นใจแล้วเราอยากจะซื้อสินค้าผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนหรือว่าดีบูเน่นะคะตัวขออนุญาตเรียกดีบูนสั้นๆนะคะทุกท่านนะคะมีความมั่นใจในสินค้าและเห็นรีวิวออกมาเยอะแยะมากมายนะคะแต่วันนี้ท่านจะเลือกซื้อกับใครล่ะคะที่จะได้สินค้าของแท้มันมีของปลอมนะคะสำหรับวันนี้นะคะบุ๊กจะมาตอกย้ำนะคะว่าสั่งซื้อสินค้ากับบุ๊กนะคะได้ของแท้แน่นอน ด้านข้างตัวนี้นะคะมีอย.ชัดเจนมั่นใจได้เลยค่ะสินค้าได้รับการรับรองนะคะค่ะ ตัวผลิตภัณฑ์ดีบูนตัวนี้นะคะก็เรียกได้ว่ากระแสมาแรงมากๆและมีรีวิวนะคะออกมายืนยันนะคะว่าสินค้าดีจริงนะคะจนกล้าบอกต่อแล้วตัวบุ๊กเองนะคะก็มีเคสเยอะที่สุดในประเทศไทยแล้วค่ะนี้ก็มายืนยันนะคะมีหลักฐานด้วยนะว่าเป็นคนที่ลงพื้นที่จริงนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่า บุ๊กลงพื้นที่จริงหรือเปล่านะคะค่ะ ก็นะคะตัวบุ๊กเองนะคะก็จะทำสื่อไว้ในช่อง YouTube นะคะสำหรับท่านนะคะที่สนใจที่จะดูข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ search ได้เลยนะคะพิมพ์คำว่าดีบูนคุณปุ๊กนะคะก็จะขึ้นข้อมูลของปุ๊กเลยนะคะก็จะมีเคสต่างๆนะคะที่ปุ๊กลงพื้นที่จริงนะคะทำคลิปไว้อย่างมากมายแล้วก็นะคะเป็นการการันตียืนยันด้วยว่ามีการเบิกของจริงจากทางสำนักงานใหญ่ด้วยนะคะแล้วก็มีการลงพื้นที่จริงทำคลิปแม้กระทั่งนะคะ การไปสัมภาษณ์แต่ละครั้งนะคะก็จะมีการทำคลิปตั้งแต่ออกจากบ้านกันเลยนะคะเพื่อให้ทุกท่านมั่นใจนะคะว่าสินค้าที่บุ๊กขายอยู่ผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะที่บุ๊กออกสื่อไปอ่ะ มัน real time จริงๆนะคะมันคือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นจริงแล้วก็ลูกค้าทานจริงเห็นผลจริงนะคะสำหรับเคสนี้นะคะก็จะเป็นเคสที่บุ๊กนะคะไปสัมภาษณ์หลวงพ่อนะคะซึ่งอยู่ที่ไม่ใกล้ไม่ไกลอยู่ที่มีนบุรีวัดบางเพ็งใต้นะ เคสนี้นะคะบุ๊กก็ออกจากบ้านไปก็จะทำคลิปตั้งแต่ออกจากบ้านไปเลยนะคะ ก็หลวงพ่อท่านนี้นะคะก็มีอาการปวดเข่ามาถึง13 ปีนะคะหลังจากที่ได้ดูสื่อผ่านที่ญาติโยมนะคะออกมาออกสื่อแล้วก็การันตีนะคะหลวงพ่อมีความมั่นใจมากเลยเพราะหลวงพ่อบอกว่าบุ๊กเนี่ยดูแล้วเป็นคนที่มีเคสเยอะที่สุดในประเทศไทยนะคะแล้วหลังจากที่หลวงพ่อนะคะได้ฉันตัวผลิตภัณฑ์ดีบูลเพียงแค่10 ซองเท่านั้นนะคะหลวงพ่อบอกว่าสามารถที่จะกลับมาเดินได้เดินคล่องไม่เจ็บไม่ปวดที่เคยบวมอาการบวมก็ยุบลงนะคะแล้วก็เดินขึ้นบันไดได้อย่างสบายขึ้นนะคะหลวงพ่อนะคะก็บอกว่าโยมปุ๊กหลวงพ่ออยากจะแชร์ประสบการณ์ดีๆแล้วก็อยากจะบอกบุญบอกต่อสำหรับญาติโยมนะคะที่มีอาการปวดดังกล่าวนะคะนี่นะคะไม่เพียงแค่นั้นนะคะหลวงพ่อนะคะก็บอกว่ามาเดี๋ยวหลวงพ่อนะคะจะฉันให้ดูเลยเพื่อเป็นการการันตียืนยันว่าหลวงพ่อก็ฉันจริงนะคะก็ในคลิปเนี่ยค่ะจะบอกหมดเลยนะคะก็จะมีทุกอย่างนะคะในนั้นเลยนะคะอ่ะทุกท่านมั่นใจได้เลยนะคะว่าสินค้าที่ออกจากบุ๊กไปนะคะเป็นสินค้าที่ได้รับสินค้าของแท้และรีวิวของเรานะคะก็เป็นลูกค้าตัวจริงเสียงจริงไม่มีการว่าจ้างแน่นอนนะคะ แล้วมีอีกเคสนะคะหลายๆเคสนะคะลูกค้าเนี่ยออกมาออกการันตีแล้วก็ยืนยันกันอย่างแพร่หลายนะคะอย่างเช่นเคสนี้นะคะบุ๊กก็ลงสัมภาษณ์จริงที่จังหวัดสิงห์บุรีนะคะเราไปกันเมื่อประมาณสัก3อาทิตย์ที่แล้วนะคะค่ะก็เคสนี้นะคะดีมากๆนะคะก็เป็นเคสที่กินดีทั้งบ้านนะคะต้องบอกว่ากินดีทั้งบ้านนะคะเพราะว่านะคะเกิดจากคุณทัศนีนะคะทานก่อนเนาะลูกค้านะคะชื่อคุณทัศนีทานก่อนนะคะอายุประมาณ61ปีท่านนี้ค่ะ ทานก่อนเนื่องจากมีอาการปวดเข่ามากเข่าตึงนะคะเดินไม่ได้ทรมานมากๆขึ้นบันไดก็ขึ้นไม่ได้เลยนะคะหลังจากที่ดูสื่อไปเช่นกันนะคะเกิดความมั่นใจมากๆนะคะแล้วสั่งผลิตภัณฑ์ดีบูนไปทานเพียงแค่นะคะ3กล่องต่อเนื่องนะคะคุณทัศนีกลับมาเดินได้เดินคล่องนะคะและทานต่อเนื่องหมดประมาณ5กล่องคุณทัศนีเดินขึ้นบันไดได้เลยนะคะซึ่งในคลิปนี้นะคะพุกก็จะมีการสาธิตนะคะตอนที่คุณทัศนีเดินขึ้นบันไดให้ดูด้วยนะสำหรับใครที่อยากจะดูคลิปเต็มๆนะคะก็ไป search ดูที่ช่อง YouTube ไม่เพียงแค่นั้นนะคะยังนำคุณแม่นะคะ คุณแม่เนี่ยก็ออกมายืนยันเช่นกันนะคะเพราะว่า คุณแม่ก็มีอาการปวดเข่าเหมือนกันพี่ทัศนีมั่นใจเพราะว่าสินค้าดีนะคะสินค้าดีมากนะคะปลอดภัยก็เลยมั่นใจให้คุณแม่ยังยืนยันว่าสินค้าเขาดีจริงถ้าไม่ดีจริงนะคะลูกสาวก็คงไม่ดีขึ้นขนาดนี้นะเสียงจากผู้ใช้จริงแล้วก็ยังมีพี่ชายอีกนะคะพี่ชายก็มายืนยันนะคะว่าผลิตภัณฑ์ดีบูนตัวนี้ทำให้น้องสาวนะคะกลับมาใช้ชีวิตได้ขึ้นบันไดได้เดินเหินได้คล่องนะคะการันตีเลยนี่นะคะก็เป็นเพียงแค่ไม่กี่เคสนะคะที่ตัวบุ๊กเองนะคะอยากให้ทุกท่านอยากจะสื่อให้ทุกท่านมั่นใจนะคะว่าสั่งซื้อสินค้ากับบุ๊กนะคะได้ของแท้และเป็นคนที่มีรีวิวเยอะที่สุดในประเทศไทยแล้วนะคะฉะนั้นมั่นใจได้เลยนะคะสินค้านะคะดีแน่นอนค่ะ ค่ะไม่เพียงแค่นั้นนะคะวันนี้นะคะตัวบุ๊กเองนะคะก็จะมาทานให้ดูดีบูนนะคะทานง่ายนะคะเห็นผลไวลูกค้าหลายๆท่านมีความกังวลว่าถ้าเป็นแบบผงนะคะมันจะขมจะเฝื่อนหรือจะคาวหรือเปล่านะคะเดี๋ยววันนี้นะคะมายืนยันเลยค่ะว่าดีบูนแบบผงนะคะไม่ขมไม่เฝื่อนไม่คาวทานง่ายมากๆเลยนะคะมาดูกันเลยค่ะ สำหรับวิธีการทานนะคะดีบูนเนี่ยก็ง่ายมากๆเลยนะคะทานเพียงแค่วันละ1ซองนะคะวันละ1ซองหลังอาหารเช้าชงดื่มกับน้ำเปล่านะคะน้ำเย็นอุณหภูมิปกติหรือว่าน้ำเปล่าแต่จะไม่ใช่น้ำร้อนนะคะน้ำร้อนเนี่ยจะทำให้ประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์ของเราลดน้อยลงนะคะเน้นเลยนะคะต้องทานกับน้ำเย็นหรือน้ำอุณหภูมิปกตินะคะน้ำประมาณนี้ก็พอนะคะเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยนะคะมาดูกันนะคะว่าในดีบูนนะคะจะบรรจุกี่ซองนะคะจากหลายๆคลิปนะคะทุกท่านก็ผ่านหูผ่านตาแล้วแหละพอจะรู้นะคะเพราะว่าลูกค้าบุ๊กส่วนใหญ่บุ๊กจะถามเลยว่า บุ๊กจะถามเลยนะคะว่าผลิตภัณฑ์ดีบูนมีกี่ซองทุกเสียงก็ยืนยันนะคะว่ามี5ซองเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาแกะกล่องให้ดูว่ามี5ซองจริงๆหรือเปล่านะคะอย่างที่บุ๊กได้แจ้งนะคะในช่วงแรกนะคะเนี่ยค่ะ กระดาษจะถูกซีลแบบแน่นๆมากๆเลยนะคะเราจำเป็นจะต้องใช้แบบกรรไกรในการแกะนะคะเนี่ยแกะออกมาแล้วนะคะตัวดีบูเน่หรือว่าดีบูนนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าข้างในนะคะมี5ซองจริงหรือเปล่านะคะนี่นะคะ สดๆเลยนะคะ5ซองนะคะเดี๋ยวเอาออกมาให้ดูเลยนะคะ ด้านในมี5ซองนะคะแล้วด้านในมีอะไรบ้างล่ะนี่นะคะ ด้านในมี5ซองแล้วก็มีสารกันชื้นนะคะทุกกล่องต้องมีสารกันชื้นแล้วด้านในนะคะก็มีดีบูนผง5ซองแบบนี้นะคะ5ซองนะคะแล้วก็ใน1ซองนะคะก็หลายๆท่านสงสัยว่าเอ๊ะใน1ซองมันมีกี่กรัมนะคะ1ซองมี6กรัมนะคะ และเป็นสูตรที่เข้มข้นนะคะทานน้อยเห็นผลไวลูกค้าหลายๆท่านบอกว่าเอ๊ะ1กล่องมี5ซองมันจะเห็นผลหรอทานได้แค่5วันนะคะปุ๊กบอกเลยนะคะว่าตัวดีบูนผงตัวนี้เป็นสารสกัดที่เข้มข้นนะคะดูดซึมเข้ากระแสเลือดได้ไวลูกค้าประทับใจมากทานน้อยเห็นผลไวอันนี้ confirm นะคะเดี๋ยวนะคะเรามาดูวิธีการชงนะชงง่ายมากๆเลยนะคะ เราก็ฉีกนะคะมันจะมีแบบเขาทำรอยฉีกไว้อะค่ะฉีกง่ายนะคะ ฉีกง่ายนะคะแล้วก็ข้างในเป็นผงที่ละเอียดมากๆนะคะแล้วเป็นผงสีเหลืองแบบนี้นะคะ เทเข้าไปแล้วนะคะเทหมดซองเลยนะคะเทให้หมดซองเลยนะคะของดีเราต้องเอาให้หมดนะคะ เทลงไปแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาคนละลายง่ายมากๆค่ะจะดื่มให้ดูเลยนะคะเป็นการการันตีว่าไม่เพียงแค่ขายนะคะก็ทานด้วยนะคะเวลาที่มีอาการคือเราใส่ส้นสูงอ่ะก็มีอาการปวดเข่าปวดหลังเหมือนกันมุกก็ทานอยู่นะคะเดี๋ยวเรามาดื่มให้ดูกันเลยนะคะ หมดลงไปแล้วค่ะทานง่ายมากๆค่ะการันตีเลยนะคะว่าดีบูนผงนะคะเป็นสารสกัดสมุนไพรธรรมชาติปลอดภัย 100% มีอย.แล้วก็จัดจำหน่ายมาแล้ว 10 ปีแล้วตัวบุ๊กนะคะก็เป็นคนที่มีเคสเยอะที่สุดในประเทศไทยสั่งเลยไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะก่อนปรับราคาโทรมาที่เบอร์นี้ได้เลยนะคะไม่มีเวลาลองผิดแล้วค่ะลองถูกที่เดียวเลยนะคะดีบูนช่วยได้เป็นอย่างดี
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่อง Channel ดีบูนคุณปุ๊กนะคะ วันนี้พบกันนะคะอีกแล้วเช่นเคยนะคะ ก็เป็นรอบส่งของรอบวันจันทร์นะคะ สุดยอดความปังกระแสตอบรับดีมากๆนะคะ กับผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะ ตัวนี้กล่องสีเขียวๆนะคะ ตัวนี้เป็นสารสกัดสมุนไพรธรรมชาติแบบผงชงดื่ม ทานง่ายไม่ขมไม่คาวการันตี แล้วดีขึ้นไวนะคะ สารสกัดทั้งหมด 7 ชนิด การฟื้นตัวจะไวมากมาดูกระแสตอบรับกันเลยนะคะ วันนี้นะคะเต็มห้องกันแล้วนะคะสำหรับออเดอร์ในช่วงเช้าของเราเท่านั้นเองนะคะค่ะนี่นะคะออเดอร์ปังๆกันเลยนะคะ สุดยอดความปังนะคะ ใครมีอาการปวดข้อปวดเข่านะคะ กระดูกทับเส้นปวดสะโพกร้าวลงขาปวดหลังปวดไหล่นิ้วล็อกกระดูกพรุนนะคะ สั่งดีบูนของแท้คุณปุ๊กนะคะ